สวัสดีค่ะแม่ผลค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ผลครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ผลค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะคุณแม่
ครับ
จ้า
ฝันแล้วว่าสั่นฝันมือไรคุณแม่
มันบ่แม่นฝันเนาะไหลเลยเลยล่ะ
ไหล
ฝันว่าเขานั่นมาไหล
ไหลก็คือฝันเนาะคุณแม่
มา บ่แม่น
ค่ะไหลก็คือฝันมือไรนี่
เมื่อคืนวานนี่
เมื่อคืนว่าน
วันที่เท่าไรวานคืนว่าวาน
เมื่อวานนี้วันที่ห้ามื้อนี้วันที่หกค่ะ
บ่ บ้านนี่ มันไหลวันที่สี่ได้น่ะ
ไหลวันที่สี่
เออแต่หัวค่ำ
อ๋อแสดงว่าคุณแม่นี่ไหลวันที่สี่ยามมื้อแลงแต่หัวค่ำเลยอ่ะเอาเว้าสู่ฟังหน่อย
แม่น แม่น แต่หัวค่ำหกทุ่มวันเป็นหกค่ำดอกนางครึ่งคืนเนาะ
หกทุ่มอ่าเป็นเวลาหกทุ่มเนาะค่ะเพิ่นว่าอ่ะ
หกทุ่ม แม่น บ้านนี่แม่ก็เลยว่าอุ้ยเขามาหยังน้องคือหลายคนแต่แลนมากมาแลนใส่แม่นี่มาขาแม่นี่
อืมค่ะ
ขาว่าให้แม่นี่ใส่หนี้ ห่วยแม่สิมาใส่หนี้จะไปกูสิมาใส่หนี้จะได้กูบ่มีหนี้มีมีมีใส่มาเลยเจ้าติดหนี้สี่พัน
อืม โอ้
เขาว่าจังซี่แม่ก็เลย บ่บ่บ่ติดหนี้หลายไปหึงมาได้เดียวนี่ ห่วย เจ้าบ่ฮู้บ่จื้อเจ้าของบอกเพิ่นว่า
อืม
ก็ว่าอีนั่นล่ะนั่นน่ะอีเตือนลูกพญานายกเก่านั่นล่ะนำมาหัวหน้ามันพามาน่ะ บ้านนี่ลูกหลานเคยนอนเพิ่นก็นอนห้องจังซั่นแม่นอนห้องมาทางนี้ อุ้ยแม่อันเมียเพิ่นวางเพิ่นไปปลุกแม่ใหญ่ไปยังมันไหลบ่บ่เราคุยโทรศัพท์กับหน้าจอยเพิ่นเพิ่นว่าแต่แต่ป้าเพิ่นน่ะโทรมาแต่อยุธยาหาแม่ว่าแม่บ่สบายแม่นบ่
ค่ะ
เว้าไปยังจังเว้าไปขาดเป็นตอนคือคือบ่แม่นความผันคือจังเว้ากัน แบบว่าหลายปานใดหลายปานใดนี่สี่ สี่พัน สี่พันเขาว่า
สี่พัน นี่ที่เขามาทวง
เออ
ในความฝัน
แม่น
อืม
แม่เลยว่าบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินเป็นเป็นยายจะจะจะโกงข่อยได้เพิ่นว่า
โอ้
ก็เว้ากันว่าปั้นบ่แม่นฝันก็จะเว้ากันเป็นหลักเป็นตอนขนาดเลย
อืม
สิใส่บ่คือบ่ใส่บ่ได้ใส่แล้วบ่มีเงินหลาย ก็เลยโยนให้เขา สองพัน นี่ใส่ สองพัน บ่ได้บ่แล้วได้เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่แล้วต้อง สี่พัน สี่พัน บาทนี่เสดิร์ดขึ้นเลยบาท
โอ
โอ้
้
ยเถิดมาเมื่อยว่าซั่นอันนี้เถียงกับอันนั้นเนาะ
เถียงกันกับเขา
เถียงกับเขาแม่นั่นชูเลยว่าแม่นั่นว่าแม่บ่ได้ติดหนี้เขา
อืม
เขาเพิ่นว่าแม่นี่ติดหนี้เขาแม่นบ่นาง
ค่ะ
แม่ก็เลยใจบ่ดีแล้วเสดิร์ดมากก็โอ้ยใจจังพันเขามาทวงหนี้ทวงสินเนาะ
อื ม
คิดในจิตใจก็บ่ดีเนาะย่านว่าจังไดจังมาถามนี่มาถามเอาคนบ่คิดไปแล้วมานี่
อ๋อคิดไปมาล่ำมาลอย
อืม
เออคิดไปมาลำมาลอย
เนาะ ค่ะบ้านนี้ลูกสิขอถามคุณแม่เนาะค่ะ
มันเป็น
สิขอถามคุณแม่ว่า ในความฝันที่คุณแม่ฝันนี่ คนที่มาทวงหนี้นี่มานำกันจักคน
อุ้ยหลายนับบ่ได้เลย
หลายแฮง
แม่แลนไปใส่กระบุวิแลนใส่เขาก็ลัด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 อ้อมไป้เลยไปจะ
โอ ทั้งผู้หญิงผู้ชายบ่คะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่ามันยังจื้อได้แต่นาอีนี่เนี่ยลูกพญานายกเก่านี่
อืม
แม่อีแบ่แม่อีแด่
อืม คนหูจักกัน
เออคนหูจักกันม่วนบ่ฮู้
อ๋อ นอกนั้นบ่ฮู้จัก
บ่
ค่ะไอ้คนที่ฮู้จักกันนี่เป็นคนนำทีมแม่นบ่
แม่นคนเออเออคนในบ้านนี่ล่ะ
นำทีมมาทวงอ๋อ แต่ในความเป็นจริงนี่บ่ได้ติดหนี้ไผ
บ่
แต่ในความฝันนี่เขามาทวงหนี้
เออ
อ๋อ
ว่าจะได้บาทสิแม่
บ้านนี้สิถาม อายุของเพิ่นรู้จักบ่
ห่วยบ่ฮู้แล้ว
อืมบ่รู้จักอายุ
อันคัน บ่ฮู้บ่ฮู้
ค่ะ
คันไปถามมันสิฮู้อยู่ประจักษ์แม่แอ่นี่
ครับ
อืมบัดนี้อายุของคุณแม่ล่ะ
มันมัน ก็ยังมันหลุดเดียวกันแม่ก็ห่วยเจ็ดสิบแล้วเนาะเจ็ดสิบเอ็ดติ
เจ็ดสิบเท่าไหร่
บ่แม่นเจ็ดสิบเอ็ดบ่แม่บอก
เกิดเกิดสุดยังคุณแม่
คุณแม่เกิดศูนย์หยัง
เก้าหกเก้าหก
เก้าหกพศเกิดก็คือเก้าหกเนาะค่ะ
เก้าหก เก้าหก
แม่
สองสี่เก้าหกแม่นบ่
แม่น
สองลองคิดเบิ่งบ่าวทองพูน ได้จักปีคุณแม่
สองสี่เก้าหกเนาะเดี๋ยวขอคำนวณ
ฮอดเดือนเกิดแล้วบ่คุณแม่
เดือนสิบเอ็ดนี่เขาดอกเขาเอิ้นเดือนหยังเดือนสิบเอ็ด
อ๋อเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาค่ะ
บ่แม่นเดือนสิบสองตัวเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิ
นี่เดือนสิบเอ็ดแล้วก็เดือนสิบสอง
เจ็ดสิบเอ็ดปี
สิบสองนี่เดือนธันวาค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดปี
บ่
เจ็ดสิบเอ็ดปีแม่นบ่
แมน
เออ
แสดงว่ายังบ่ทันฮอด ยังอยู่ประมาณ
นี่ละเกี่ยวเขานี่แหละเออเออ
เจ็ดสิบ ย่างเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเพราะว่า
เออ จ้า
เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่บ่ทันฮอดอยู่เพราะว่าคุณแม่เกิดเดือนพฤศจิกา
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แม่น
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังเดือนกันยาเดือน
ศูนย์อย่างเจ็ดหนึ่งเนาะ เจ็ดสิบเต็ม
ตอนนี้ยังเดือนกันยาอยู่เนาะเดือนกันยาบ่ทันฮอดพฤศจิกาแสดงว่าคุณแม่นี่เจ็ดสิบปีเต็ม
แม่นกันยาอยู่
เต็มเปียเลยตัว
ย่างเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
เออ
ค่ะ
ฮอดเกี่ยวเขาดอกเขาขายเขาดอกเกี่ยวไว้ไว้กันเจ็ดสิบเอ็ด
อืม ค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่า มีคนนี่มาไล่เพิ่นเนาะมาไล่คุณแม่ไล่ทวงหนี้ค่ะ
แม่นแม่นหลายคนเอาบ่ฮู้เขา
ทวงหนี้จำนวนจำนวนเงินนี่ สี่พัน
สี่พันบาท
บาทเพิ่นว่าค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลข ในงวดนี้ ก็สิเป็น
อายุ
จำนวนเงินกับอายุของคุณแม่
กับอายุแม่
บ่
ค่ะจำนวนเงินนี่ก็ สี่พัน ก็เอาสี่สิบกับศูนย์ศูนย์นำเนาะ
เท่านั้นตัว
ค่ะมักอยู่บ่ล่ะ
สี่ศูนย์กับสองศูนย์
แม่
แล้วก็อายุของคุณแม่
แม่ก็คิดมากอยู่แล้วคันหลูบ่อยพังอยู่สิกี้ก็ใจบ่ดีเด้อเนาะก็บางก็เว้เด้อเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกคุณแม่บ่เป็นหยังค่ะเฮาฝันแล้วเฮามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง
มันก็ บ่ อืม
ก็คือคล้ายๆเฮาแก้ความฝันแล้วค่ะแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือ เขาอาจสิมาบอกเลขก็ได้
แนวเขาบ่แน่เนาะเขานอนอยู่มันเปียกเนาะมันไปนอนเฮือนหลานนะ
อืม อ๋อไปนอนอยู่เรือนหลานแล้วฝัน
แม่นบ่แม่นเฮือนเจ้าของบาดนี่
อืม
มันก็จักสิว่าจังไดเนาะจักสิแน่นอนบ่แน่นอนก็บ่ฮู้
ค่ะ แต่ก่อนที่สิฝันนี่ก่อนที่สินอนนี่
ก็ยังว่าเป็น
มีอาการจั่งใดบ่
โอ้ก็ยังเป็นอาการคือจังมันหยังจุกหยังแหย่นี่นี่
อืม
แม่จนบ่เป็นตานอนพลิกผุ่นพลิกพี่ บัดสิรับเสื้อไปแป๊บเดียวเท่านั้นมาเลย
โอ้
สิแม่นม่วนนั่นล่ะมาจุกมาแหย่มาบ่เป็นตาอยู่ก็วุ่นก็ว่า
อืมไปนอนต่างถิ่นไปนอนต่างหม้องบ่แม่นเรือนเจ้าของเนาะค่ะ
บ่ ก็เคยก็เคยไปนอนอยู่นางหลาน
อาจอาจสิอาจสิ
อุ้ยเพิ่นบอกเพิ่น
มาบอกเลขก็ได้
บ่
ค่ะอาจสิมาบอกเลข
ป่วยเป็นหลายเนาะไปหาหมอ
ค่ะ เพราะว่า เพิ่นบอกจำนวนเงินนำแม่นบ่ ว่าสี่พันบาท
แม่น สี่พันบาทมาใส่สี่พันบาทแม่ก็บ่มีว่าแม่มีสองพันเท่านี้
อ่า อืม
บอกเขาเนาะ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่มีสองพันบ่
เออมีสองพันเท่านี้เอาก็เอา
อ๋อในความฝันบอกว่าสองพันพร้อมก็เอาสองศูนย์สี่ศูนย์นำเนาะคุณแม่เนาะ
เออ บ่ จังสั่นบ่
สองศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็อายุของคุณแม่ค่ะแนวทางในงวดนี้เนาะ
เออ
ครับ
แม่
ค่ะก็อย่าลืมไปเสี่ยงเบิ่งนี้เด้อล่ะ
เสี่ยงอยู่แหล้ว
ค่ะ อย่าลืมซื้อนำแน่ค่ะเทื่อ
ก็แล้ว
เทื่อมันเข้า
คันแม่บ่ฝันเป็นอันหยังแม่ก็บ่แก่ให้นิ้งพังได้เพิ่นบ่นิ้งถามกูเถื่อพวกถามคือกันบ่บ่บ่
ค่ะ อืม
บ่ได้ฝันได้หยังไดบ่า
ค่ะ
มันไหลเอาซื่อๆถึงจังว่ากูเถื่อแม่ไปเว้าความฝันแก่เขาหลอกเขาแหละเยาะๆแยะ
อืม
แม่บ่แก่แม่ให้นางพัง
ค่ะ
คันบ่พันคือบ่เท่านั้นว่าพันว่าซับคนว่าคนแลนเขาไปตายในเหือคนนี้ที่หลอกเขาไปในเหือ
อืม
นอกไปซับทุนนั้นนั่น
ค่ะ
เอาซับเขาสามเถื่อออกสามศูนย์
ก็ออกตรงๆเนาะค่ะรอบนี้ก็บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> เว้าซื่อๆก็จะ
คุณแม่เพิ่นฝันแบบนี้เนาะค่ะบ่แน่อาจสิออกเลขที่ผีมาบอกเนาะก็คือสี่ศูนย์กับสองศูนย์ก็บ่แน่
เขาว่าสี่ศูนย์แม่ว่าบ่มีแม่ว่ามีสองพันสิใส่นี่จังไดเขาก็ว่าเอามา
ค่ะ ค่ะ บ่แน่อาจสิมาสองตัวนี้หรืออาจสิเป็นอายุของคุณแม่
สิมาสองตู้นำแม่ว่าพ่อแม่ว่าสองศูนย์เนาะว่าแม่ว่ามีสองศูนย์เพิ่นว่าเขาว่ามีสี่ศูนย์บ่มีสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่สี่พัน
หรือสิจับสี่สองใส่กันก็ได้เนาะค่ะ อาจสิจับสี่สองใส่กันก็ได้เพราะว่าคุณแม่บอกว่าสี่ สี่เขาบอกสี่พัน
แม่นแม่น่ะแม่น่ะว่าสองพัน
คุณแม่บอกว่ามีอยู่สองพัน
บ่แล้วเขาว่าบ่แล้วเขาว่าเขาบ่แล้วเขาสิบังคับไปคืนอีกประจักษ์คือของเขาคือจังไดแล้ว
ค่ะ อืม อืม เขาบอกว่าบ่แล้วเขาว่าบอก
บ่ต้องเอามาให้อีกเด้อมาให้อีกเด้อเขาว่า
โอ้ต้องเอามาให้อีกเขาว่า
เออเขาสิว่าให้เท่าถือขึ้นนำก็ไปจักแล้วสี่พัน
อืม
กู
อาจสิเป็นสี่ถ้าถ้าขึ้นอีกอาจสิเป็น
สอง
สี่สองหรือสี่หนึ่งบอกคุณแม่
สี่ สี่สองสองสี่ศูนย์ประจักษ์แล้วสองสี่ศูนย์ประจักษ์
หรือสี่สองศูนย์จังสี่แม่นบอก
เออแม่นละจังสั่นละ
ถ้าสามตัวเสียตัวไหน
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
แม่น
สามตัวคุณแม่ให้สองสี่ศูนย์เนาะค่ะสองตัวกับไปตัดเลนก็คือสี่ศูนย์สองศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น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 
สองศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็อายุของคุณแม่ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ
แม่น
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ผลสุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
มีซ้ำนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ให้
ะ
คุณแม่ผลครับขอบคุณครับสวัสดี
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ผลค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่ผลนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่า คืนวันที่สี่เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า มีคนเนาะค่ะมาไล่เพิ่นว่าไล่ทวงเงินทวงหนี้นำเพิ่นเพิ่นว่า แต่ในความเป็นจริงนี่ แม่ผลนี่บ่มีหนี้มีสินไสเพิ่นว่าค่ะ แต่ในความฝันนี่เขามาไล่เพิ่นแล่นไล่เพิ่นบักหลายคนเพิ่นว่าเทิงผู้หญิงผู้ชายมาทวงหนี้นำเพิ่นบอกว่าเพิ่นนี่ติดหนี้อยู่ สี่พัน บาทเพิ่นว่าค่ะ ให้หามาคืนหามาใส่ ในความฝันนี่แม่ผลก็บอกว่าแม่ผลบ่ได้ติดหนี้ติดเหิงปานใดเพิ่นว่าเขาก็บอกเพิ่นว่าให้เพิ่นคิดเบิ่งดีๆเพิ่นว่าค่ะ คิดคักๆทบทวนเบิ่งคักๆว่าเพิ่นติดหนี้บ่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ติดเพิ่นว่าค่ะ ถ้าว่าซั่นนี่เอาไป สองพัน ก่อน แม่ผลว่าค่ะ มีอยู่นี่ สองพัน เท่านั้นเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่เขาก็บอกว่าบ่ให้แล้วเนาะค่ะบ่ให้แล้วได้เขาว่า แม่ผลนี่ย่านได้แลนจนหูเมือเพิ่นว่าค่ะ แม่ผลก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือสองสี่ศูนย์เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน เลขสามตัวเพิ่นให้เนาะค่ะ เพิ่นจับ ตัวสองพันกับสี่พันเนาะค่ะ มาใส่กันจำนวนเงินท่วงกับจำนวนเงินที่มีให้ กับเจ้าหนี้เนาะค่ะ ในความฝันนี่เพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเป็นสองสี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เลขสองตัวตัดเลนเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสี่ศูนย์เนาะค่ะ จากจำนวนเงิน สี่พัน บาทเนาะค่ะ เป็นเงินที่เขามาทวงเพิ่นว่าเพิ่นติดหนี้อยู่ สี่พัน นี่เพิ่นตัดมาให้เป็นสี่ศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็สองศูนย์ค่ะ เป็นจำนวนเงินที่แม่ผลว่ามีให้แค่ สองพัน เนาะค่ะ แม่ผลจับตัดมาให้ก็คือสองศูนย์เนาะค่ะ เป็นจำนวนเงินที่มีให้กับเจ้าหนี้เนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดศูนย์ ย่างเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ก็คืออายุของแม่ผลเองค่ะ เจ็ดสิบ ปีย่างเจ็ดสิบเอ็ด ปีเนาะค่ะ เกิดพศ สองสี่เก้าหกเนาะค่ะ เป็นพศเกิดของแม่ผลค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของแม่ผลในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ผลสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ